ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐโครงการต่างๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ
สตางค์แชร์ข่าวดีประจำวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้เงินเข้า สาม กลุ่มเปราะบางนะครับ เริ่มจากเงินอุดหนุนเด็กนะครับ ยังได้เท่าเดิม หกร้อย บาท สำหรับเงินเบี้ยผู้พิการนะครับ ใครที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปได้ หนึ่งร้อย บาท ใครที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีได้ หนึ่งพัน บาท เงินเข้าบัญชีวันนี้ และกลุ่มผู้สูงอายุนะครับ ยังได้เรทเท่าเดิมตามอายุ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากเพจสวัสดิการแห่งรัฐ ทีนี้ก็มีคุณผู้ชมหลายคนถามว่า เอ้า เห็นรัฐบาลบอกประกาศนี่ว่าจะจ่ายเงินพิเศษให้กับผู้สูงอายุ หก เดือน ตั้งแต่เมษาจนถึงกันยายน ใช่ครับ รัฐบาลประกาศ แต่ยังไม่ได้ประกาศวันโอนเงินนะครับ ก็น่าจะเป็นการโอนเงินย้อนหลัง เพราะฉะนั้นวันนี้ผู้สูงอายุทุกคนนะครับ ใครที่ได้รับเงินเท่าเดิม หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท ไม่ต้องกังวลไปว่า อ้าว ไม่เห็นเพิ่มตามที่พูดเลย ใจเย็นเดี๋ยวเขาจะโอนให้ย้อนหลังนะครับ เงินจะโอนย้อนหลังเข้าวันไหน เดี๋ยวสตางค์จะรีบอัปเดตทันทีใครนะครับ ได้เงินครบแล้วนะครับ ในวันนี้คอมเมนต์มาใต้ล่างหน่อยบอกด้วยว่าอยู่กลุ่มไหน อย่างเช่น ได้เงินครบแล้วครับ ครบแล้วค่ะ อยู่กลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มเด็กแรกเกิด หรือว่าอยู่กลุ่มผู้พิการก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เพราะอะไร หากในอนาคตมีสิทธิสวัสดิการเกี่ยวกับกลุ่มกลุ่มนี้ สตางค์จะส่งข่าวให้คุณโดยตรงถึงหน้าจอ YouTube และคุณจะไม่พลาดเงิน และสิทธิสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาล ดูข่าวจริงอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ สตางค์จะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube ช่วยเหลือกันฟรี ไม่คิดตังค์เลยครับ
มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาล หรือจะให้สแกนข่าวจริงหรือข่าวปลอมให้ ทุกเย็นวันเสาร์ สี่โมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่ง สตางค์เปิดไลฟ์สดนะครับ โทรถามสดๆ ตอบสดๆ กับช่องสตางค์มีเดีย อย่าลืมโทรมานะครับ